มันกระพริบแล้ว
โอเคแล้ว
อ่านั่นติดแล้ว เอาละครับ เป็นลำลูกค้า ใช้รีโมทผมเองเลย สองจุดสี่ ใส่แบต test ให้ให้พี่เขาหน่อย อืมยัดเข้าไปให้สุด ยัดแบตไว้ ใส่ก็ระวังสายเข้าไปพันตรงนี้หน่อย
บอกแม่
ไม่ได้
เดี๋ยวฮอเมื่อวานซื้อมาแล้วขายซื้อฮอนะแม่ก็ด่า นี่ออกจากบ้านเลยบอก ถ้าคนไหนกูไม่เห็นมึงนะสวยว่ะ ได้พี่เมง
อืม
แล้วจ่ายก่อนพี่เมงสั่งไว้นะ
ก็เดี๋ยวก่อนเคลียร์กันเดี๋ยวถ่ายคลิปให้เขาก่อนใจเย็น เก็บตังค์ไว้ก่อนเดี๋ยวได้เสียตังค์แน่
มีแบงค์ร้อยกี่ใบ มีแบงค์ร้อยกี่ใบ
ไม่มีเลยเดี๋ยวถ่ายคลิปให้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 เจ้าของเขาหน่อยเดี๋ยวจะสอนเขาขึ้นนิดนึงให้เขาลงอะไรอย่างเงี้ยหน่อย
อ่ามึงมาเกือบไม่ทันเห็นช็อตเด็ดแล้ว
ทำไมอ่ะ
โอ้โหเสียวแวบ
ใช้เล่นเสียว
เอาไหน
อุ้ยเชี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยคันเร่งคันเร่งไอ้สัตว์แม่งเกือบไปแล้วกู
เนี่ยเหรอ
เช็คซ้ายเช็คขวาดิ
ไอ้พี่เหม่งพูดถึงว่า stop ได้ไหม stop ก่อนไม่ได้ไหม
ซ้ายขวา up down ไม่ต้องหรอกถ่ายไปเลยทำไมอ่ะ
ต่อเนื่องเลยใช่ปะ
เออช่างมันถ่ายไปเลย ไป เราฝึกแท็กซี่ก่อนเลยมือใหม่แรกๆนะครับ แท็กซี่ยังไง ฝึกเลี้ยวหางดู ก็ถ่ายอย่างนี้เลยก็ได้ ฝึกบังคับดูฝึกบังคับเลี้ยวอยู่กับพื้นดูแท็กซี่ดูครับลองดู เร่งไปเลี้ยวเห็นไหม เนี่ยเลี้ยวได้แล้วเห็นไหมครับฝึกใช้ rudder rudder ให้ชิน อ่ากันซ้ายกันขวาเดี๋ยวก็จะเร่งได้ อ่า เห็นไหมฝึกฝึกแท็กซี่ก่อนตอนแรก
โอเคครับโอเคครับ
เดี๋ยวเราเล่นกันเลยดีกว่า เพราะเดี๋ยวเพื่อนๆน้องเขาจะเล่นอย่างอื่นบ้าง ขึ้นก็ ขึ้นก็ไม่มีอะไรค่อยเร่งขึ้นไป ไปขึ้น อ่าดึง up นิดเดียวพอ อ่าเวลาเวลาเลี้ยวเอียงซ้ายนิดนึงเห็นไหมครับแล้วก็ดึง up มันก็จะไม่ตกค่อยๆคืนค่อยๆเลี้ยวไป เปิดต้นไม้ เวลาเลี้ยวซ้ายนะครับดึงคันเร่งไอ้ดึง up ทิ้งไว้เรื่อยๆเอียงซ้ายเอียงขวา เอียงซ้ายเอียงขวา เวลามือใหม่ๆนะครับฝึก ฝึกบนอากาศอย่างเงี้ยครับฝึกฝึกวนเป็นบินเป็นวงกลมก่อน บินวนบนฟ้า เวลาอุ้ย เวลาเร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 าเอียงซ้ายเวลาเราเลี้ยวซ้ายอะนะครับ นะเวลาเราเลี้ยวซ้ายปุ๊บ เลี้ยวเอียงปุ๊บแล้วดึง up ไปด้วยเห็นไหมครับมันจะไม่ตก แล้วก็ไปพอได้เส้นทางคืนปีกปุ๊บดูให้ปีกขนานกับพื้นโลก ไปได้ ตรงไปอ่าเลี้ยวเอียงซ้าย ดึง up นิดนึงนะจะไม่ตกเห็นไหมครับ เออมือใหม่ๆฝึกเป็นวงกลมก่อน ฝึกบินสูงไปป่ะไม่รู้
อืมตรงนู้นเหรอ
สูงไปเนาะ มือใหม่นะครับฝึกพยายามฝึกบินเป็นวงกลมก่อนให้ได้ก่อน เนี่ยฝึกใช้ฝึกเวลาฝึกบินฝึกบินทางซ้ายวนซ้ายอย่างเดียวก่อนเนี่ยซ้ายเอียงซ้ายไว้นิดๆแล้วก็ดึง up ทิ้งไว้ เอียงซ้ายไปมือใหม่ฝึกบินวนซ้ายให้ได้ ดึง up ทิ้งไว้เลยแล้วก็เอียงปีกซ้ายนิดนึง แต่ว่ามือใหม่ๆวงกว้างๆหน่อยนะครับ แต่นี่ผมทำให้ดูเพราะว่ามันจะได้เห็นเดี๋ยวมันถ่ายคลิปไม่ชัด อ่ามือใหม่ๆฝึกบินวนซ้ายทางเดียวนะอย่าไปซ้ายขวาเดี๋ยวจะงง ซ้ายไปเรื่อยๆเนี่ยซ้ายซ้ายแล้วเวลาเราเราเอียงซ้ายเนี่ยเราดึง up ทิ้งไว้ด้วย เครื่องบินมันก็จะไม่ตกแต่ถ้าเราเราเนี่ยเราไม่ดึง up เห็นไหมมันจะตกตกเห็นไหม ดึง up ขึ้นมา up ขึ้น down ลง
อ้าว ทำอะไรอะตอนเนี้ย
อ่าเอียงซ้ายไปเรื่อยๆอ่าอันนี้เป็น step หนึ่งนะครับบินวนซ้าย วนซ้ายอย่างเดียวขวายังไม่ต้อง วนให้ชิน อ่าซ้ายไว้บินวนซ้ายให้ชิน
เอาอีเหลืองบินนะ
อ่าต่อไปเป็น step สองนะครับ
รีโมทไหนน้องอะ
step สองบินตรงไปตรงมา นู่นเราจะบินตรงๆไปหาต้นไม้ต้นนู้นครับ เห็นไหมครับตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายกลับมาเวลาเลี้ยวซ้ายดึง up ไว้ แอบอ่าแล้วก็แก้กลับมาหาเราตรงๆบินกลับมาหาเราตรงๆพยายามคุมมาหาเราตรงๆให้ได้ อ่าไป ตรงผ่านไปแล้วก็ซ้ายกลับมา แวบ จริงๆเราก็ข้ามหัวแล้วเนี่ยจะว่าว่าไปแล้วเอาใหม่เดี๋ยวคราวนี้ดูใหม่นะครับ อ่าบินบนตรงๆนะครับบินไปไปกลับตรงๆอ่าเลี้ยวซ้ายกลับมาหาเรา ตรงๆอ่าบังคับให้ตรงอ่าเลี้ยวซ้ายกลับไปแป๊บ อ่าแล้วก็บินตรงไปหาต้นไม้ บังคับให้ตรง ให้ตรงให้ได้อ่าแล้วก็เลี้ยวซ้ายกลับมา บินกลับหาเราตรงๆ แก้กลับมาให้ตรงให้เราให้ได้
ฮะ
อ่าเลี้ยวซ้ายไป
กูเลิก
อ่าบินตรงไป ทำให้ชินครับมือใหม่ step สองนี้คือบินไปกลับหาเราตรงๆเออตรง
ไปด้วย
ครับอ่าเลี้ยวซ้ายไป
อะไรเนี่ย
ครับ อ่าต่อไป step สามนะครับ step สามเราจะบินทาบสนามที่เราทาบรันเวย์ที่เราจะขึ้นจะลงอ่าเนี่ยรันเวย์ผมจะอยู่งี้ก็บินทาบสนามไปครับบินผ่านหน้าเราไปเนี่ยปึ๊บ แล้วก็เลี้ยวซ้ายกลับมาทาบสนามเหมือนเดิม ปึ๊บกลับมาตรงๆผ่านหน้าเราไปเรายืนด้านข้างนะครับ ผ่านเราไปอันนี้เป็น step step ที่สาม บินทาบรันเวย์ แรกๆยังไม่ต้องลงต่ำนะครับสูงๆก่อนพอเริ่มชินแล้วคราวนี้ค่อยลงต่ำดู อ่าต่ำทาบรันเวย์ไว้เพื่อจะต่อไปเราต้องฝึกลงเนี่ยทาบไป อ่าขึ้นไปเออเร่งขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายกลับมาหาเรา ทาบสนามไป อ่าทาบรันเวย์ไปเรื่อยๆ ทาบรันเวย์ที่เราจะลงไปเรื่อยๆอ่าไป นะครับ ฝึกให้ชิน ซ้ายกลับมา เวลาเลี้ยวซ้ายดึง up นิดนึงอ่าทาบรันเวย์ไป อ่าเห็นไหมครับทาบทาบรันเวย์ที่เราจะลง เวลาขึ้นเวลาลงดูลมด้วยนะครับ ขึ้นสวนลมลงสวนลม ทาบรันเวย์ไปแต่งให้สวยฝึกให้ชินครับ อ่า อ่าเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับคราวนี้อ่าก่อนจะลงเนี่ยเวลาเราทาบรันเวย์ได้แล้วชินแล้วเนี่ยอย่างหนึ่งที่น่าจะให้ทำคือเร่งขึ้นไปสูงๆหน่อย แล้วก็ตัดคันเร่งครับแล้วก็ลองบังคับดูดึง up เลี้ยงไว้บังคับดูนี่ตอนนี้ผมตัดคันเร่งไปแล้วนะครับ อ่าแล้วก็บังคับตามทิศทางที่เราจะให้มันไปดู เราค่อยๆเลี้ยวบังคับฝึกไว้เรื่อยๆ ฝึกฝึกตัดคันเร่ง แล้วก็บังคับหอไอ้เครื่องบินเรา ให้ตามทิศทางที่เราจะให้ไปเพื่อเอาไว้ตอนลงตอนปิดท้ายเราที่ว่าจะเราจะลงสู่รันเวย์ก็ตัดคันเร่งไปเลย ไปนะครับเร่งไปเนี่ยตอนนี้ผมเร่งขึ้นไป
เรื่องแล้ว
ตัดคันเร่งปึ๊บแล้วก็ล่อนมาล่อนทาบรันเวย์เราเลยก็ได้ถ้าเราจะฝึกลงนะครับ
อ่าต่อเนื่อง
เนี่ยล่อนทาบรันเวย์เราไป
รอบแรกมาเงี้ย
ตอนนี้คันเร่งอย่าไปเร่งนะครับตัดคันเร่งไปเลย
รอบก่อน
อ่าเร่งขึ้นไป อ่าอันนี้ทีนี้ผมจะลงแล้วนะ
มาอย่างนี้เลย
ปั๊บ
กระโดดหางก่อนนิดเดียวอ่ะ
ปึ๊บ อ่าเสริมอีกหน่อยก็ได้ เวลาเราจะลงรันเวย์เนี่ยครับตอนที่เราหัดทาบรันเวย์เนี่ยเราคำนวณว่าเออเครื่องบินมันจะหมดแรงประมาณไหนอย่างเงี้ยผมก็จะหมดแรงเนี่ยประมาณเนี้ยก็จะถึงผมพอดีเลยเลยเห็นไหม อ่าเนี่ยแล้วเราคำนวณว่าเครื่องบินเราจะล่อนได้ประมาณไหน นะครับแล้วค่อยลง
บอกว่าจอดที่ก่อนทำเลี้ยวมาได้จอดเลยนะ
ทาบให้ชินก่อน อ่าเนี่ยเดี๋ยวจะลงนะครับผมจะเลยต้นไม้นั่นไปเสร็จแล้วผมจะตัดคันเร่งเนี่ยตอนนี้ผมตัดคันเร่งครับแล้วก็ล่อนมา แล้วก็บังคับให้ตรงรันเวย์ เฮ้ยเหมือนรถมาข้างหลังเปล่าวะ อืมเอาดีเว้ย เอาใหม่นะครับเอาใหม่กี่รถมา หมดแล้วนะอ่าดูนะครับผมจะตัดเนี่ยผมจะตัดคันเร่งตรงเนี้ยตัดละ เสร็จแล้วก็บังคับล่อนลงมาให้มันทาบรันเวย์เราไปให้ได้ เวลาลงนะครับดึง up เลี้ยงไว้ตลอด จนกว่าล้อจะแตะพื้น นะครับ อ่าเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ขออีกที เดี๋ยวอีกทีนะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกที เวลาขึ้นนะครับใช้สติ๊กไม่ต้องมากค่อยๆเลี้ยงคันเร่งเราก่อน เลี้ยงคันเร่งไปเรื่อยๆแล้วบังคับให้เครื่องบินมันตรงไปให้ได้ อ่าค่อยๆเลี้ยงให้บิน ตรงไปพอตรงไปแล้วก็ค่อยเติมคันเร่งนะมันจะค่อยๆลอยขึ้นเลยครับไม่ต้องไปเร่งมันมาก ใช้คันเร่งอยู่ไม่ไม่ต้องเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลอยขึ้นแล้วครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลงให้ดูใหม่นะ เวลาตัดคันเร่งเราก็ต้องดึงอัพเลี้ยงไว้แล้วก็กันซ้ายกันขวาเพื่อให้เครื่องบินมันขนานกับพื้นโลกลงมาเวลาลงมันจะสวยครับค่อยๆอ่าตรงนี้ตัดคันเร่งแล้วนะ เลี้ยงอัพไว้ เลี้ยงอัพไว้ตลอดจนกว่าล้อจะแตะพื้น เลี้ยงอัพไว้อ่าแตะพื้นแล้วค่อยปล่อยอัพอ่ายังมีกระดอนเร่งต่อเลยแล้วกันเอามาอีกที ซ้ายมาฟืบตัดคันเร่งเติมหน่อยตัดคันเร่ง เลี้ยงอัพไว้ คุมให้ตรงรันเวย์ครับ อ่าเห็นไหมครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ สงสัยโทรถามได้นะครับ ทุกอย่างมันมีเขาเรียกว่าต้องฝึกถ้าไม่ฝึกมันก็ทำไม่ได้ ขอบคุณครับปิดเลย ไป
ตรงไหนวะ เดี๋ยว
กดกดไปทีเลย